ได้เวลาเก็บบักเขือเก็บบักพริกเนาะค่ะ อันนี้ก็ จะเก็บให้พ่อค้า เกินว่าพ่อค้ารถพุ่มพวงนี่แหละพ่อค้าใน เก็บให้พ่อบ้านไปขายเนาะค่ะก็ได้มีน้องๆมาซอยกันเก็บเนาะ เป็นบักเขือแน่เป็นบักพริกแน่สารพัดอยู่ในสวนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นโคกหนองนา <laughs> เอิ้นใส่แล้ว <laughs> เอิ้นว่าเอิ้นให้แต่ถ้าเป็นเจ็บเจ้าของสวน มาถ่ายคลิปเสยอยู่ดิ ฮ้อนบ่มาตั้งพี่ทั้งพี่น้อยดกอยู่พี่ ตัวนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ปลูกของยังบ่งามเนาะที่มันเป็น ดินก้นบ่อก็เลยได้ซื้อดิน เคลื่อนว่าดิน ลอกนาดินเอามาใส่ใหม่ เนาะค่ะก็เลยแบบ ปลูกอ่ะก็เพราะงามอยู่เนาะ